ดึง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  ดึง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  ดึงดึง ปริญญาเป็นพระบวชใหม่ไม่ได้ตั้งใจบวชแทนบุญคุณคำสั่งแม่ว่าหลังลูกบวชแม่จะถอยปอร์เช่คันใหญ่ให้เอาความอยากได้เป็นที่ตั้งไว้ก่อนไม่ได้สนคำสอนในพระธรรมใดๆเคยใช้ชีวิตเสเพลมาอย่างไรก็ยังใช้เหมือนเดิมอย่างเก่า พอบวชเข้าวันที่สามน้ำกามยังไม่ได้หลั่งไหล คิดถึงเรือนร่างนาลีสุดใจทนไม่ไหวแล้วโว้ย ควยตั้งโด่ (อาปัติโย) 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 เฮ้ยแค่ควยแข็งก็อาบัติแล้วเหรอวะยังฟังก่อน ปริญญาบวชไม่ได้ไม่เท่าไรหัวใจเว้าเวโหยหากันหนักทนไม่ไหวชักว่าวแก้ขัดอาบัติสังฆาทิเสส ความจันไรลังไหลขึ้นหัวเลยนะนึกขึ้นมาโทรหากะรีบริการให้ถึงกุฏิมีปัจจัยจ่ายให้ทุกบาท ความอยากเข้ามาถั่งโถม กิเลสควบคุมตัณหา หมดสิ้นไปแล้วเพศบรรพชาปราชิกไปเลย ควยดังโด (อาปัติโย) ควยตั้งโด่ (อาปัติโย) ควยตั้งโด่ (อาปัติโย) ควยตั้งโด่ (อาปัติโย) ความเป็นคนมันจะสูงอยู่ที่ตัวธรรมคนจันไรในพระเลี้ยงนรกลงทันความเป็นคนมันจะสูงอยู่ที่ตัวธรรมคนจันไรในพระเลี้ยงนรกลงทัน มนุษย์เซอามะพันเตใช่คนหรือเปล่าใช่ครับโอเยมนุษย์เซ อามะพันเตใช่คนหรือเปล่าใช่ครับโอเย เซอามะพันเตใช่คนหรือเปล่าใช่ครับโอเยมนุษย์เซอามะพันเต ให้คนในหวังกูก็ด่าได้เด้เฮียควยตั้งโด่ (อาปัติโย) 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 ความเป็นคนมันจะสูงอยู่ที่ตัวทำคนจันไรในพะเลืองนรกลงทันความเป็นคนมันจะสูงอยู่ที่ตัวทำคนจันไรในพะเลืองนรกลงทัน